คิดได้ ก็พยายาม
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
ไปต้อนรับเขานั่นนี่เขาเพื่ออะไรครับ
เรามาชมเด็ก
ไม่นึกถึงว่าตัวเองอายุ
เล่นน้ำโขงกันนะครับ อากาศร้อนๆเด็กก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ ก็พักเรียนช่วงเที่ยงนะฮะ แต่ก็จะมีคุณครูมา คอยดูแลอยู่นะครับ สระน้ำตรงนี้จะอยู่หลังโรงเรียนนะครับ นี่ก็จะเล่นกันสนุกสนานเลย นะ แต่อีกช่วงอีกด้านหนึ่งก็จะมีคนหาปลานะครับ ก็มีพายเรือ หาปลาก็หว่านแหไว้มั่งกลาง มองมั่งนะฮะ ก็ เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของ คนแถวนี้นะครับ มันก็ทั่วๆไปนะครับ อยู่ ใกล้ๆน้ำโขงนะฮะ ก็ สนุกนะฮะ ก็ถึงนึกถึงอดีตตอนเราเด็กๆนะฮะ ก็จะไปเล่นน้ำอย่างนี้แหละ ผมก็เคย หนี โรงเรียนไปเล่นน้ำอย่างนี้แหละ ครูต้องตามไปนะฮะ ตอนเป็นเด็กผมก็จะแบบนี้เลย นะฮะ ก็ สนุกสนานตาม ภาษาเด็กๆนะฮะ ก็ต้อง อยู่แบบ สมัย
อย่าลงไปดูมอันรถซิกมาเถอะถึง
เมืองไทยเราสมัยสัก 30-40 ปีที่แล้วนะฮะ เด็กที่นี่นะครับ ก็จะเหมือนกัน สนุกสนานกันเชียว ดูเนี่ย <laughs> จะมาเป็นกลุ่มเหมือนผมตอนเด็กๆเหมือนกัน เอาไป 4-5 คนนะฮะ เล่นกันเพลินก็ บางครั้งถ้าครูไม่มาตามแล้วก็จะเล่นกันถึงเย็นนั่นแหละ แต่ทีนี้ถ้าน้ำโขงมันจะใหญ่เหมือน ใหญ่กว่า ที่ผมเล่นมาก่อนจะเป็นพวก คลองธรรมดานะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำใหญ่เลยนะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ แต่ส่วนมากผมไปเล่นเนี่ยจะมีผู้ชาย สมัยผมเด็กๆจะส่วนมากจะมีแต่ผู้ชายนะ ผู้หญิงก็จะไม่กล้าไปด้วย บางครั้งครูก็จะเอาแหหวานเอานะ <laughs> เหมือนชีวิตผมเด็กๆนะฮะ เหมือนกันเลย นี่ครับ ถ่ายได้ไม่เยอะนะฮะ ถ่าย ประมาณ3 นาที กำลังสนุกกันเลยว่าพอผมลงไปใกล้ก็ไม่ได้ต้องซูมเอานะฮะ อยู่ข้างล่างวิวจะไม่สวยเหมือนอยู่ยืนอยู่ข้างบนนะฮะ ต้องซูมเอา เอาละครับ
บอกเลยว่า
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณจะ